สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับมิตรรักทุกท่านนะครับ
อยู่ นี่
นี่คือช่องเอ่อเสี่ยสุนทุนเยอะนะครับ
นี่อยู่กับช่างจ๊อด อ่า
แต่วันนี้พี่ชายให้เกียรติมาเยี่ยมที่เอ่อโรงกลึงเจริญสุขนะครับ
เดี๋ยวมาดู
ก็เลยได้นำเสนอเอ่อผลงานตัวใหม่
อ่า เอาดู
อ่าสิบเอ็ดแรงนะครับโครงรถไถเดินตาม
ทำอะไรบ้างนี่
ก็เต็มระบบครับพี่ มีคลัตช์ตีน เป็นคลัตช์น้ำมัน
เออ
เต็มระบบ แผ่นคลัตช์รถยนต์
โอ้
ดิสเบรกล้อหน้า
อันนี้ขึ้นใหม่เองหมดเลยบ่
หนึ่ง คู่ ถูกต้องครับ
โอ
ใช้ปีกนก
้ ปีกนก
เอ้ยใช้ลูกหมาก
เออ
ใช้ลูกหมาก ใช้ดิสเบรกนะครับ
โอ้นี่
วางปั๊มไฮดรอลิกหนึ่งตัว ระบบไฮดรอลิกครบ ยกผานหน้ายกผานหลังไฮดรอลิกทั้งหมดครับ
นี่
ไม่มีลูกเตะ เอ่อ ไม่ใช่ลูกเตะเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้ตัวต้นแบบบ่
ครับผมคันแรกครับ
คันแรกในโลก
ในโลกเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คงจะเป็นคลิปทดสอบวิ่งจริงแล้วครับ
เออ เออ
เหตุผลที่ใส่คลัตช์ตีนในระบบนี้นะครับ คือคุณสามารถเปลี่ยนเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้โดยไม่ต้องหยุดรถ
เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นคลัตช์ของรถยนต์
โอ้จะทำแข่งกับคูโบต้าเลยบ่นี่
ใช่ครับ แต่ยัง
อะไรอะไรมอนโร ระบบมอนโร นี่ดูครับ โอ
อ่า
้คือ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 แบบใส่เกียร์ไม่ต้องหยุดรถเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนเกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่ต้องหยุดรถ เหมือนรถยนต์ขับเหมือนรถยนต์คลัตช์เหมือนรถยนต์ดิสเบรกเหมือนรถยนต์ทุกระบบ
อันนี้มีผานหน้าดันไรพร้อมบ่
พร้อมครับผม มีผานดันหน้าให้
อ่า
มีเอ่อโครงผานหลังให้
อืม
มีระบบไฮดรอลิกยกผานหลังขึ้นลง ใช้ระบบไฮดรอลิกทั้งระบบครับ ดิสเบรก
เอ๊ะถ้าทำไอ้ตัวสูบน้ำข้างหลังเนี่ยต้องประมาณเท่าไหร่
สูบน้ำเหรอ
ไอ้ตัวโมเล่ปั่นนะข้างหลังอ่ะ
พี่จะใส่กับรถอะไร
รถไถไอ้ เอล สี่เจ็ด อ่ะ
โอ้ยแท่นวางตรงนั้นไม่กี่ตังค์หรอกพี่หาปั๊มเออแค่วางแท่นไม่กี่ตังค์ไม่กี่พัน มีตุ๊กตาอยู่สองตัวมีโมเล่ก็ใส่พานแค่นั้นเอง
เออ
สำคัญที่สุดพี่ไปหาปั๊มมา
ปั๊มอะไร
ตอนนี้มันมีปั๊มตัวใหม่อยู่เขาเรียกปั๊มใบพัดซ้อนสองกันสองอันหรือสามอันเนี่ย
เราใส่แต่นี่เราไปปั่นพญานาคเอา
ไม่ไม่ไม่พี่ฟังตัวปั๊มตัวนี้ก่อน
อืม
ปั๊มตัวนี้มันเป็นปั๊มมาใหม่ ข้อดีของมันคือมันส่งน้ำไกลได้เป็นกิโล ราคาปั๊มแปดพันห้าเองนะ ปั๊มสองตัวใบพัดต่อกัน
นี่
เดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ไปสิแปดพันห้าเองนะพี่ ใส่กับเครื่องเนี่ยเขาใส่กับเครื่องพวกนี้แหละ
เออ
เครื่องสูบเดียวนี่ก็ไปได้แล้ว
เนาะ
ข้อดีของมันคือนาพี่อยู่ห่างจากคลองเนี่ย พี่ก็เอาปั๊มเนี่ยไปสูบตรงคลอง เพียงแต่ว่าระยะสายที่มันส่ง
สาย
มันส่งได้เป็นกิโลสองกิโลเนี่ยแล้วทุกวันนี้มันมีมันมีสายอ่อนสายเขียวๆสายผ้าพี่เห็นไหม
เออเออ
เออมันม้วนง่ายมันเบาเดี๋ยวมันใช้ง่ายเดี๋ยว ตัวนี้น่าสนใจครับ ตัวนี้น่าสนใจ
เออ
ถ้าถ้าคิดจะวางปั๊มนะ ไหนๆก็ต้องซื้อแล้ว ผมแนะนำให้ซื้อตัวเนี้ย ตัวที่ผมพูดเนี่ย
ได้ความรู้เยอะครับ
แปดพันห้า
มาอู่ช่างจอดนี่
ของใหม่นะครับแปดพันห้านี่ไม่ใช่ของเก่านะครับ
ไอเดียบรรเจิดครับ นี่มีเครื่องตัดพร้อม นี่
เนี่ยครับพี่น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 ้องชายเอ้ร้านชายผมกำลังมันต้องการอย่างเงี้ย
โอ้แบบใส่รถลากเอา
ใช่หรือเราจะไปใส่กับรถไถคูโบต้าสูบเดียวก็ได้ ราคามันแปดพันห้าเองของใหม่ นี่ครับเขาก็ใส่สูบเดียวเครื่องสูบเดียว
เออ
ส่งเป็นกิโล ส่งน้ำไกลได้เป็นกิโล คือวางสูบที่เดียวนาพี่กี่บิ้งไกลๆกันพี่ลากสายไปเลย
มัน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 ท่อมันน้อยนะ มันใช้เวลานานเลยสูบพวกนี้
บ้าไอ้นี่มันก็สี่นิ้วนะพี่
นี่
ใช่ท่อสี่นิ้วนะปั๊มสี่นิ้วนะปั๊มใหญ่นะ ไม่รู้แล้วแล้ว
ไอ้เคสลองขึ้นดูดิ
อ่ะลองนั่งเทียบดูที่มันก็
ลองนั่งดูดิ
มันก็ได้อยู่นะตำแหน่ง
เนี่ย มีพรีเซนเตอร์ คิดดินด่วนครับ นี่วันก่อนก็ไปลองไอ้
คันนี้แหละคันนั้นอ่ะ
โทรหาเจมี่ไม่มีอะไรเมื่อกี้
อ่า นี่
ก็บอกเรียบร้อยกันไม่ทำเดี๋ยวเพื่อนทำให้
เออเท่ว่ะ เนี่ยใครสนใจนะ ติดต่อช่างจอดเลย สั่งต่อเลย นี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่ โอ้บางโคนตีโค้งอย่างดีเลยครับนี่ นี่ถ้าเสร็จจ้าบเลยครับ นี่ไม่ต้องไป
สนใจติดต่อผ่านเสียศูนย์มาก็ได้ครับ
อ่า เท่าไหร่นะเบ็ดเสร็จนะ
มา สี่หมื่นห้าพี่
สี่หมื่นห้าพร้อมเครื่องบ่
สี่หมื่นห้าไม่มีเครื่อง
โอ้สี่หมื่นห้าไม่มีเครื่อง
เออเอาเครื่องกับเอาเกียร์กับเอาล้อหลังมา แค่นั้นเองครับ
อืม
นี่นี่คือชาวบ้านเขามีรถรถไถเดินตามอยู่แล้ว
รถไถเดินตาม อ่า
คือเขาแก่แล้วเขาขี้เกียจเดิน
เออเออเออ
ใช่ครับเขาก็เอาเกียร์กับล้อหลังก็เอาเครื่องมาให้ผมแค่นั้นเอง
เออ
ที่เหลือก็อยู่ในงบสี่หมื่นห้านั่นทั้งหมด
สี่หมื่นห้า
รวมถึงผานดัน รวมถึงระบบไฮดรอลิกกระบอกไฮดรอลิกรวมครบเซตเอ้ครบเซตครับ
เออเออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว วิ่งได้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบ่ <laughs> ช่างจอดช่างจอด
ถ้าถ้าหากว่าสามารถเปลี่ยนเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้โดยไม่ต้องหยุดรถ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
เนาะ
ทำได้ครับ แต่ถ้าตราบใดที่ยังจอดเพื่อจะเปลี่ยนเกียร์อยู่ยังไงคุณก็วิ่งไม่ถึงแปดสิบ
อืม วิ่งไม่ถึงเนาะ
แต่ถ้าสามารถเปลี่ยนเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์สองได้โดยไม่ต้องหยุดรถโอกาสถึงสูง เป็นไปได้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นไปได้ครับ
อืม
เพราะขนาดรถอีแตนวางเครื่องเก้าแรงเนี่ยมันก็วิ่งได้ประมาณนั้นแล้ว
เนี่ย ไอ้ขนปุ๋ยขน อะไรขนไอ้หญ้าให้วัวนี่เนาะ ใส่เทรลเลอร์น้อย
หรือ หรือพี่หรือพี่จะทำล้อเหล็กยกสูงมาใส่นะครับเพื่อที่จะเข้าร่องอ้อยเข้าสวนมัน
ๆไปเลย อืม อืม
แล้วก็ลงไปพ่นปุ๋ยลงไปตัดยอดข้าวได้นะครับเพราะมันเบา โครงแบบนี้มันเบาเราใส่ล้อเหล็กยกสูงเข้าสวนมันได้เป๊ะเลย
ทำไมรถตัดใบข้าว
มันก็ไม่ยากพี่ถ้าถ้ามีรถเบาๆอย่างนี้แล้วเราจะใส่อะไรก็ได้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยโครงตัวเนี้ยโปรเจกต์จริงๆคือจะทำเครื่องโรยข้าวอยู่ข้างหน้านะครับ
กี่ไหม อ่า อืม
ข้างหลังจะทำเป็นตัวยกให้มันสามารถเอาข้าวพันไปได้สักสามกระสอบ
อืมอืม
เป็นเครื่องโรยข้าวอยู่ข้างหน้าพอไอ้รถไถใหญ่ลงไปไถลงไปคาดให้ดินแตกเสร็จปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยจะลงไปโรยข้าว พอไอ้ตัวนี้ลงไปโรยข้าวเสร็จปุ๊บไอ้ตัวใหญ่จะลงไปตีโรตารี่กบอีกครั้งหนึ่งมันจะจบในกระบวนการหว่านข้าวครับใช้รถสองคัน คันนี้กับรถไถ ทั่วไปที่พี่น้องมีอยู่อีกหนึ่งคันจบครับ
อืม
แล้วทีนี้พอเสร็จจากหว่านข้าวแล้วหน้าที่สูบน้ำใส่นาปุ๊บก็ต้องเป็นตัวนี้แหละครับเราวางปั๊มข้างหน้าเราเอาปั๊มน้ำมาใส่ด้านหน้าของมันนะครับแล้วก็ทำลูกเตะสายพานไว้เลย เราจะสูบน้ำแล้วก็ดึงลูกเตะมา
อันนี้ตัวนี้ทำ ทำใหม่ตัวสูบน้ำใหม่ที่ให้ดูเมื่อกี้ติดตั้งไว้เลยเนาะ
ใช่ครับได้เลย
อืม
ได้เลย มันจะขับคล่องเข้าซอกเข้าซอยได้คล่องเพราะว่ามันแคบมันสั้น
ไป
มันไม่ต้องเดินตาม แล้วทีนี้ระบบความปลอดภัยมีคลัตช์มีดิสเบรก ตัวนี้ผมคิดว่าถ้าหากจะเดินเรื่องจริงๆน่าจะขอทะเบียนได้นะครับเพราะมันมีเบรกมีคลัตช์
อืม
เวลาขนส่งเขาตรวจสอบอะ รถมันจะต้องมีเบรกนะครับแม้กระทั่งแม้กระทั่งเทรลเลอร์ที่ใช้ลากกันอยู่ทั่วไปเนี่ย
นั่นแหละ
จะต้องมีเบรกถึงจะขอทะเบียนได้มีเบรกมีไฟคุณได้ทะเบียนแน่
อืม สวยครับเดี๋ยวติดตามครับติดตามดูว่า เดี๋ยวจะมาดูเรื่อยๆนะครับ ดูแต่ละขั้นตอนอันนี้ก็ อันนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้แปดสิบแล้วพี่
โอ้แปดสิบบ่
ครับเนี่ยขึ้นสายคันเร่งมันก็วิ่งได้แล้วเนี่ย
โอ้แปดสิบแล้วเดี๋ยวให้นี่พรีเซนเตอร์มาลองให้ดูครับนี่ หมุนสักสามรอบ <laughs> จัดเลยครับนี่อุ้ย โรงกลึงช่างจอด
ประกลชัยครับจอร์จวัดชัยครับ
จอดวัดชัย ในย่านนี้ มีคนเดียวเจ้าเดียว <laughs> ต้องการแบบไหนจัดไป นี่ก็นี่เอาสลักเจ้าทีเด็ดเรามา ให้เปลี่ยนบูทก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้วันนี้แหละเดี๋ยวเอาไอ้
บุกี้มาลง
บุงกีมาลงอีก จะขยายสัก
ข้างละสิบ
เอาให้มันดูสวยอ่ะ นี่ดัดโค้งดัดอะไรได้หมด
อันนี้ก็เป็นของรถตักนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงเลยนะครับสองเมตร
เออ
สองเมตรซ่อมใหม่ทั้งแผงครับ
อืม
เปลี่ยนเลยแหละ เพิ่งเสร็จออกไปเมื่อวานเนี่ย
นะ
บางทีก็ต้องเปลี่ยนข้างหนึ่ง
ครับ
มักที่ไอ้โน่นก็ต้อง ไป ไปวัดดูแล้วเราไปตัดเชื่อมอยู่นู่นเลยไม่ได้บอก
ไหนบุ้งกีเหรอ
เออ
ล้างข้างหนึ่ง
ผมว่าตู้เชื่อมพี่ไม่แรงเท่ากับตู้เชื่อมอยู่นี่นะยกมานี่เถอะมันก็ไม่ได้ไกล
ของไอ้มักทีมันมันบางอยู่ไอ้ตัวนั้นก็บาง
มันก็ไม่ไกล
บาง หักไปข้างหนึ่งแล้ววันนั้นเราเชื่อมผสมผสานพอจะได้ขุดอยู่
เอามาเถอะนะพี่นะอันนี้ก็อยู่นี่แล้วมันก็ไม่ยากหรอกวะ
เออ หมายแต่ตัวนี้ยกมาแต่ของไอ้ไอ้มักทีอ่ะ
อ๋อ มาทีเดี๋ยวไปทำที่รถก็ได้
นั่นแหละ
เออแต่ตัวนี้ผมขอเคลียร์นี่ก่อนไหมเพราะว่าผมคายตัวน้อยนี่คันขับน้อยนี่อยู่ด้วยผมยังไม่อยากจะออกไปข้างนอก
นั่นแหละ นั่นแหละ
เดี๋ยวให้เสร็จตัวนี้ก่อน
อันนี้ก็จัดใส่บูทใส่อะไรมาให้มันครบชุดครบเซตก่อน
ได้ครับผมเดี๋ยวจัดการให้ครับเครื่องจักรกลอ่านรอ
อืม ชอบดัดแปลงชอบ <laughs>
รอ
ถ้างานไม่ดัดแปลงช่างจอดไม่รับ <laughs> จอดรับงานดัดแปลง ชอบงานใช้สมอง
อ๋อเข้านี่
อืม เดี๋ยวให้เขาเรียบเรียงดูก่อน
อ๋อนี่เข้านี่นี่เข้านี่ ได้
กะว่าฟิตแน่นอนครับเดี๋ยวจะไปลุยงานหลวงกันต่อ
งานหลวงอยู่ที่ไหนพี่
สวนนก
อ๋อขยายบ่อเลยนะ
นี่ก็ถ้าเสร็จก็น่าจะได้ลุยกันต่อ
อันนี้อยู่กับหูบุงกีเนาะ
นั่นแหละ
แต่ไอ้พวกนี้อยู่พวกนี้มาอยู่นี่
ตอนแรกว่าจะซื้อบุงกีมาใส่ไหม ไอ้บุงกีเรามันอยู่ดีเนาะมันเสียดายเนาะขยายเอาดีกว่า
ขยายเอาดีกว่า อ่าโอเคครับครบ
เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับอยู่กับช่างจอด
ครับผม
สวัสดีครับผม
โอเคครับครบแล้วลูกพี่